สวัสดีครับกู๊ดคาร์เซ็นเตอร์นะครับ เย็นนี้เรามีรถยุโรปสุดหรูมารีวิวให้ชมนะครับ กับ Ford Territory 2.7 Titanium นะฮะ รถนำเข้าออสเตรเลียนะฮะ ออกศูนย์ Ford Thailand คันนี้ 2.99 ล้านบาทนะครับ ที่สุดแล้วฮะ ที่ใหญ่ Ford Everest อีกฮะ เป็น SUV แท้นะครับ 7 ที่นั่ง ขับโคตรดีเลยฮะ เครื่องดีเซล 2.7 ลิตร 190 แรงม้านะ เซ็นเซอร์ถอย 4 ตำแหน่งจากโรงงาน คันนี้เป็นสีเทานะครับ สีสวยหายาก พร้อมล้อแม็ก 18 นิ้วนะฮะ ลายเท่ๆ สีสันเต็มนะครับ สภาพโดยรวมผมตีให้เลย 99% เดี๋ยวพามาดูด้านในกันฮะ ภายในคันนี้นะครับ เป็นเบาะหนังแท้สีดำ ฝั่งคนขับนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า memory เบาะ 3 ตำแหน่งนะ เบาะนี่เบาะนิ่มมากๆเลยนะครับ น่าจะเป็นหนังนาป้าแท้นะฮะ เพราะผิวสัมผัสดีมาก สภาพเบาะโดยรวมนี่ผมตีให้เลย 85% ถือว่าสวยนะครับ เดี๋ยว เปิดกุญแจนิดนึง ตัวนี้นะครับ เครื่องเสียงตรงกลาง เป็นระบบสัมผัสนะครับ ติดจากป้ายแดงเลยก็จะมีควบคุมเกี่ยวกับแอร์นะฮะ แล้วก็มีเล่น MP3 แอร์ก็ออโต้ตรงนี้เลยนะฮะ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะ กล้องถอยก็มีนะฮะ ติดมาจากโรงงาน เกียร์เป็นอัตโนมัตินะครับ พร้อมที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง กระจกก็เป็นตัดแสงออโต้พวงมาลัย multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายนี่เกี่ยวกับเครื่องเสียงแล้วก็เกี่ยวกับปรับเสียงนะครับ ปรับเพลง ฝั่งขวานี่เป็นระบบ cruise control ล็อกความเร็วนะ ส่วนเลขไมล์คันนี้ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับ เลขไมล์แท้นะฮะ ประวัติศูนย์ตลอดเลย วิ่งเพียงแค่ 152,000 โลนะฮะ ถือว่าน้อยมากๆนะครับ รถสวยนะครับ แอร์แบ็กรอบคันนี้ 7 ใบนะฮะ มีด้านหน้า 2 นะครับ มีตรงนี่ครับ ตรงหัวเข่าอีก 1 ใบนะฮะ แล้วก็มีเสา A อีก 2 นะ แล้วก็นู่นเลย เสา C นู่นอีก 2 ใบ รวมเป็น 7 ใบ เดี๋ยวเรามาดูที่นั่งแถวที่ 2 กัน มี scuff plate Territory ทั้งคันเลยนะครับ เบาะแถวหลังสวยกว่าด้านหน้ารถคันนี้ใช้อยู่แค่2คนนะ แถวหลังแทบไม่มีคนนั่งเลย เบาะหนัง Nappa แท้เลยนะฮะ สีดำสภาพสวยมากผมตีให้เลยเนี่ย 90% เนี่ยแถวหลัง ตัวนี้เครื่องเสียงนะ พาดูเครื่องเสียงติดรถมาเลยครับ นี่เลยฮะ ติดมาเลยตัวนี้ช่องแอร์ด้านหลังนะครับ เย็นสบาย เดี๋ยวพาดูด้านหลังนะในส่วนขึ้นเบาะแถวที่3นะครับ พับเบาะลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะนั่งได้2คนเลยครับเด็กนั่งได้สบายมากนะฮะ เบาะหนังสีดำสวยๆนะครับถือว่ากว้างนะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์7ที่นั่งแท้ๆเลย มาดูด้านหลังกัน ด้านท้ายนะครับมีสัญลักษณ์ Titanium ตัว Top นะ มีเซ็นเซอร์ถอย4ตำแหน่ง ครับ สัญลักษณ์ TDCI เครื่องดีเซลนะครับ เปิดด้านท้ายให้ดู ด้านท้าย ถือว่ากว้างนะครับ เบาะแถวนี้ก็พับได้นะครับ กดตรงนี้เนี่ยเราสามารถพับได้เลยนะฮะ พับแล้วจะกว้างมากๆ ในส่วนของ ฝาท้ายนะครับเปิดได้2แบบ จะเปิดในส่วนนี้ก็ได้ สำหรับเปิดแล้ว เอาของหย่อนใส่เลยครับ ง่ายสะดวก ไม่ต้องเปิดฝาบานใหญ่นะครับเราเปิดบานเล็กอย่างนี้ก็ได้ มาดูล้อแม็กกัน แม็กคู่ตัวเลย18นิ้วพร้อมยาง ฮันคุกนะ ลายสปอร์ตมาก สภาพยางดอกผมตีไปเลยนะ 85% แน่ๆนี่ครับ วิ่งไปเลยครับ2ปีสบายๆดอกเต็มๆ เดี๋ยวเรามาฟังเครื่องยนต์กันดีกว่าฮะ อ๋อลืมบอกครับตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ All Wheel Drive นะ ขับเคลื่อน4ล้อ อัตโนมัติเหมือนพวก Chevrolet Captiva นะเพราะเป็น SUV แท้ๆ ด้านหน้าครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ daylight กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ให้ตัวรถดูหรูหราสมราคา 2.99 ล้านบาท ในส่วนเครื่องยนต์นะครับ เปิดฝามา เห็นเครื่องนี่ไม่ต้องตกใจเครื่องแค่ 2.7 ลิตร 190 แรงม้านะครับดีเซลเทอร์โบ เรี่ยวแรงทันใจนะครับหายห่วง รถสวยเดิมนะครับ การันตีบอดี้เดิมนะครับ ไม่มีชน รถระดับนี้รักษาดีอยู่แล้วครับ คัดสภาพเน้นรถสวย พาช่างมาดูได้ครับมาตรวจเช็คได้นะครับ เราขายรถสวย มาดูฝั่งนี้ก็มีสัญลักษณ์ All Wheel Drive เหมือนกันนะครับ ด้านบนหลังคา สามารถใส่แหลกได้ ส่วนบันไดนะครับ บันไดยังหรูเลยนะเหมือนเป็น โครเมียมเลยนะ ฝั่งนี้ครับเบาะ มีสัญลักษณ์ Scape Territory ทั้งคันเลย ดูดีมาก เบาะยังสวยอยู่เลยนะ ถือว่าสวยจริงๆ มาดูด้านหลังฝั่งนี้ มีไฟที่ประตูนะครับ ทั้งคันเลยสี่ด้านมีไฟหมดนะ สามารถพับแยกอิสระได้นะเดี๋ยวผมขึ้นมานั่งให้ดู กว้างเลยแหละโหที่เหลือเพียบ นี่ นั่งสบาย ด้านหลังก็อีก2ที่นั่ง นั่งได้สบาย อันนี้ไม่ใช้ก็ปิดได้ ด้านหน้านะครับ หรูหราสไตล์ออสเตรเลียนะคันนี้นำเข้ามาแท้ๆเลย แต่ก็ถือว่าขับดีครับช่วงล่างแน่นหนึบมากๆ ท่านใดสนใจนะครับ รถครอบครัว SUV สุดคุ้มนะครับราคาสุดคุ้มเลยลองมองคันนี้เป็นตัวเลือกดูนะครับ Ford Territory นะครับ 2.7 Titanium ปี 2014 ตัวท็อป คันนี้ออกป้ายแดงนำเข้าออสเตรเลียนะครับ 2.99 ล้านบาทนะเราเสนอขายแค่ 529,000 บาทเท่านั้นโอ้ราคาหายไป 6 เท่า คุ้มสุดเลยร้านเราอยู่ติดการไฟฟ้าอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 083-265-6465 สนใจลองเข้ามาชมมาทดลองขับได้ครับไม่ผิดหวังแน่นอน